เปิดโฉมหน้าล่าสุดนี้ของหม่ำจ๊กมก ตาเนี่ยหวานฉ่ำสุดๆค่ะ ต้องบอกว่าล่าสุดขึ้นเขียงในวัย ห้าสิบเจ็ด ปี เนื่องจากมีปัญหาเพราะว่าหนังตาเนี่ยตกทำให้ขนตาเองเกิดไปแทงตา น้ำตาก็ไหลตลอดค่ะ หลังจากนั้นมันก็เริ่มหนักขึ้นทำให้ต้องตัดสินใจไปทำศัลยกรรม ในการตัดหนังตาและก็ยกตาที่ตก ล่าสุดคุณมดปริยาออกมาเปิดเผยโฉมหน้าของสามีให้ได้เห็นกันครั้งแรกเป็นภาพคู่ที่ต้องบอกเลยนะคะว่าแคปชั่นเองเนี่ยน่าจะถูกใจคุณภรรยาแล้วค่ะ บอกว่าติดหล่อซะแล้ว ตัดหนังตา ล้างแผลก็ทำไม่เป็น ประคบก็ทำไม่เป็น แถมยังดื้ออีก ช่วงนี้เลยต้องเป็นพยาบาลและพี่เลี้ยงเด็ก งานนี้ทำเอาแฟนๆเนี่ยถึงกับเซอร์ไพรส์ บอกว่าหวานกันจริงๆเลยแหละค่ะ จะน่ารักขนาดไหนมาติดตามรับชมกันค่ะ